สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาเจอกับครูคิมอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยเดิมค่ะ ก็คือหน่วยสัตว์น่ารักนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณครูคิมนะคะ ขอทบทวนในคลิปที่แล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยคุณครูคิมนะคะ พาไปดูว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่เหมือนหรือแตกต่างกัน ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยคุณครูคิมนะคะ ก็พาไปดูตั้งแต่สัตว์ที่มีขา เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย หรือแม้กระทั่งสัตว์ที่ไม่มีขาเลย เช่น งู ไส้เดือน หรือสัตว์ที่มีอวัยวะพิเศษ เช่น ปลาก็จะมีครีบแล้วก็มีหาง นกก็มีอวัยวะที่เรียกว่าปีกเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ของมัน เห็นไหมล่ะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่แตกต่างกัน แม้กระทั่งขาของสัตว์ก็มีจำนวนไม่เท่ากัน อย่างเช่นเป็ดไก่ก็มีแค่สองขาแต่ช้างม้าวัวควายมีสี่ขา ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูคิมนะคะ ก็จะพานักเรียนนะคะ ไปดูว่าถ้าเกิดเราจะจำแนกสัตว์นะคะ ให้มันอาศัยอยู่บริเวณต่างๆ มันจะมีกี่บริเวณที่มันจะสามารถอาศัยได้บ้าง เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ ไปเลย
เอาละค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับจำแนกสัตว์ตามที่อยู่อาศัยกันนะคะ แต่ก่อนอื่น พวกเราลองยกตัวอย่างสัตว์ที่พวกเรารู้จักมาให้ครูฟังกันหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง
หนูรู้จักนกค่ะ ผีเสื้อ ผึ้งค่ะ
แล้วคนอื่นล่ะคะ
หนูรู้จักปลา หอย แล้วก็กุ้งค่ะ
ผมรู้จักกบ จระเข้ แล้วก็คางคกครับ
ที่พวกเราบอกครูมาก็ถูกต้องนะคะ เราสามารถจำแนกสัตว์ตามที่อยู่อาศัยได้เป็นสามแบบคือ สัตว์บก สัตว์น้ำ
สัตว์ที่อาศัยได้ทั้งในน้ำและบนบก
เรามาดูกันที่สัตว์บกกันก่อนเลยนะคะ สัตว์บกก็คือ สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกอย่างเช่น นก แมว วัว ม้า ช้าง ควาย ผีเสื้อ ผึ้ง หนอน เป็ด ไก่ ไส้เดือน ต่อมาก็คือสัตว์น้ำค่ะ สัตว์น้ำก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ อย่างเช่น ปลา ปู กุ้ง หอย ม้าน้ำ โลมา หมึก วาฬ
ต่อมาก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก เช่น
กบ เขียด อึ่งอ่าง จระเข้ ตะโขง เต่า ตะพาบ
วันนี้เวลาของความสนุกก็หมดลงแล้ว ครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไร ก็ต้องติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะเห็นภาพว่าสัตว์แต่ละชนิดมีที่อาศัยแตกต่างกัน เช่นอาศัยอยู่บนบก อาศัยอยู่ในน้ำ หรือสัตว์บางชนิดก็สามารถอาศัยอยู่ทั้งในน้ำและก็บนบกได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูคิมนะคะ ก็มีกิจกรรมให้ทำลงในสมุดค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ กิจกรรมนี้ก็คือให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลนั่นเองค่ะ นักเรียนลองนึกดูนะคะว่าถ้านักเรียน ไปทะเล นักเรียนจะเห็นสัตว์อะไรอยู่ในทะเลบ้าง เอาละค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ครูคิมต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ